พามาทำเมนูตับหวานนะครับทำยังไงให้หวานสมชื่อ แล้วก็ตับมีความชุ่มฉ่ำนะครับ มาดูเทคนิคกันครับ เริ่มด้วยนำตับหมูมาก่อนเลยนะครับ ตามด้วยแป้งมันลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะขยำแป้งมันเนี่ยให้เกาะกับตับหวานให้หมดเลยนะครับ การหั่นตับหวานนั้นก็ใช้มีดคมๆนะครับ ในการหั่นนะครับ เมื่อขยำกันจนทั่วแล้วก็นำไปฉีดน้ำเปล่าลงไปเลยนะครับ แล้วยังไม่เทออกนะครับ เราจะคนๆแล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีนะครับ เพื่ออะไรครับ ให้แป้งมันเนี่ยไปเกาะจับเลือดเนี่ยออกมาให้หมดจากตับหวานเลยนะครับ เมื่อครบเวลาแล้วก็ไปล้างน้ำออกได้เลยนะครับ เท่านี้เองครับ ตับของเราก็จะไม่มีความดำแล้วนะครับ เพราะว่าเลือดเนี่ยโดนล้างออกไปหมดแล้วครับ แล้วก็จะมีความใสเด้งขึ้นมาเลย คราวนี้ก็ต้มน้ำร้อนให้เดือดเลยนะครับ แล้วก็ดับไฟเลยนะครับ เมื่อเดือดแล้ว นำตับของเราลงไปแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตักขึ้นมาเลยครับ ตับหวานเขาจะไม่ลวกนานนะครับ เดี๋ยวฉีกดูข้างในนะครับ เขาอาจจะมีความเป็นสีชมพูชมพูอยู่นะครับ จะไม่ได้สุกมากจนกระด้างนะครับ นี่แหละครับ ตับหวานสมชื่อแน่นอนครับ มีความนุ่ม มีความชุ่มฉ่ำอยู่ข้างใน ไปเริ่มปรุงรสชาติกันได้เลย ใส่น้ำปลาลงไปเลยครับ พริกป่นครับ แล้วก็ตามต่อด้วยข้าวคั่วครับ ส่วนผสมทั้งหมดเชฟพิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วนะ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับ แล้วก็บีบมะนาวตามลงไปเลยครับ ตามส่วนผสมที่บอกไว้เลย
ทำให้ทุกคนหลงไหลตำนาน
บีบมะนาวได้แล้วก็ผงปรุงรสครับ
ไม่มีวันลืม
แล้วก็เริ่มคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยครับ ดูสิครับ เริ่มน่ากินแล้วเห็นไหมล่ะครับ โอ้โห พูดไปก็กลืนน้ำลายไปตอนนี้ครับ คลุกเคล้าจนเข้ากันแล้วก็รสชาติได้ที่แล้วนะครับ คราวนี้ก็ใส่หอมแดงซอยลงไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยผักชีฝรั่งซอยครับ คลุกเคล้าเบาๆอีกสักเล็กน้อยครับ ตับหวานก็จะมีการปรุงรสชาติเหมือนลาบเหมือนน้ำตกนั่นแหละครับ มีความแซ่บที่ลงตัวจริงๆ เกิดใครยังไม่พอใจรสชาตินี้ก็ปรับแต่งรสชาติได้ตามความชอบเลยนะครับ จะเพิ่มจะลด ตับหวานเราก็จะกินแกล้มกับผักหลายๆตัวเลยนะครับ เช่นกะหล่ำถั่วฝักยาวนะครับ กินกับข้าวเหนียว หรือกินกับข้าวสวยก็อร่อยไปหมดเลยครับ